ครับช่วงนี้อากาศประเทศไทยนะครับ ก็ร้อนตับแตกนะครับ หลายท่านก็จะ แก้ปัญหาด้วยการเปิดแอร์นะครับ แต่ว่าการเปิดแอร์ก็สิ้นเปลืองค่าไฟนะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่ง ค่าไฟมาเรายิ่งจะร้อนกว่านะครับ ปกติ วิธีการนี้นะครับ เราจะลดอากาศร้อนโดยที่ไม่เสียไม่ใช้ไฟนะครับ ก็ถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านนะครับ ครับปกติหลายบ้านหรือ ทุกบ้านนะครับ ก็จะเปิด หน้าต่างกว้างแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ คิดว่าระบายอากาศหรือทำให้อากาศเย็นลงครับ แต่วิธีการนี้นะครับ เปิดกว้างยิ่งร้อนนะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ วิธีการที่ถูกต้องก็คือนี่ครับ เราจะเปิด แง้มลักษณะนี้นะครับ ทุกบานนะครับ นี่ครับ เราไม่เปิดกว้างครับ เปิดแง้มครับ ประมาณกว้างประมาณนิ้วมือหนึ่งของเรานะครับ นี่ครับ ก็ทำให้อากาศที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็จะเย็นนะครับ อ่าทำไมต้องเย็นนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ ความหนาแน่นของอากาศจะน้อยลงครับ เมื่อเพิ่มความหนาแน่นอากาศนะครับ อุณหภูมิ อากาศก็จะลดลงนะครับ ก็คือเราทำเป็นช่องนะครับ อ่าการกดบีบของอากาศนะครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้ลมที่ผ่านเข้ามาเกิดความเย็นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สวัสดี